ความเจ๋งในการใช้กล้องวิดีโอ สามหกศูนย์ ก็คือ ใช้ถ่าย การแกะกล่องครับ ปกติเราต้องใช้ ขาตั้งกล้องใช่ไหมแล้วก็เอามือถือถ่ายใช่ไหมแต่อันนี้เราเอากล้องตัวนี้ถ่ายได้เลยนะฮะอันนี้เป็น Realme Note หกสิบนะฮะ อ่ะตอนนี้คือกล่องนะฮะกล่องของ Realme Note หกสิบ นะครับ ข้อดีก็คือตัวนี้จะมี Armor Shell ก็คือเรื่องของรองรับการตกกระแทกนะครับ ก็คือมีความแข็งแกร่งแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ Note ของทาง Realme นะฮะมีอ่าโลโก้ อ่าชื่อนะครับก็คือ Realme Note หกสิบ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ นะครับ อันนี้ก็หกกิกทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกครับ สีที่เราเลือกมาก็จะเป็นสี Voyage Blue นะครับ ก็คือสีฟ้านั่นเองเนาะอ่ะทีนี้ตัวนี้มีจุดเด่นยังไงก็คือเรื่องของ Armor Shell เรื่องของความแข็งแกร่งทนทานนะฮะเรื่องของอ่า การ มีกล้องหลังนะครับสามสิบสองล้านพิกเซลเป็น Super Clear Camera แล้วก็ จอนะครับ รองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เป็น Eye Comfort ด้วย ตัวนี้นะครับจะรองรับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ นะครับ แล้วก็ Rain Water หมายถึงว่าอาจจะเป็นละอองฝนนะครับ หรือว่ามี สมมุติว่าเราล้างมืออย่างเงี้ยแล้วโทรศัพท์เข้านะครับ เราก็ยังแตะ มือถือได้นะฮะ อันนี้ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ รองรับ สี่จี นะฮะ แล้วก็ สามารถใช้งานได้แบบว่า สะดวกเลยนะ ตัวนี้ก็อ่าจริงๆมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เราก็ก็ได้มาประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสำหรับเราเลยนะ คือเขาบอกว่าเวลา ที่เรา เปิดกล่องพัสดุนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก TikTok ของทาง Realme นะฮะ เป็นไลฟ์นะครับ แต่ว่าเราซื้อมาวันที่ แปดนะฮะ วันอาทิตย์ที่แปดเนาะ ก็วันนี้วันที่ สิบนะครับ ก็ได้ได้รับเครื่องเรียบร้อยนะฮะ ก็ ถือว่ารวดเร็วในช่วงเวลาของ เก้าจุดเก้า นะฮะ เลข double นะฮะ อ่า มาแล้วนะฮะ อ่ะ แกะมาปุ๊บนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ดูดีเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกัน